เป็นยังไงกันบ้างเนาะ หวยออก ยังอุตส่าห์ถูกให้ไหมเนี่ย ตัวกันเนี่ย 77 กัน 1177 ไว้ให้ แต่ข้างล่างอะ ไม่ได้วาง 11 ก็ยังไทยเล่นชุดกันทุนไว้ก็ ขาดทุนนิดหน่อยนะ เข้าไปเนาะ ข้างล่าง ข้างล่างไม่ได้วาง 11 เนาะ วางแต่ 77 มีลางสังหรณ์ว่ามันจะมาก็มาจริงๆ สี่ตัวเลย จับเรียงเนี่ยได้สี่ตัวนะ ถ้าใครซื้อไว้ก็ไม่ขาดทุนเท่าไหร่ กันทุน เสียดายเนาะ ออก ก็ไลฟ์คลิปสั้นๆ นะ ก็ยังอุตส่าห์มาเข้าชุดกันทุนให้ กันเบิ้ล งวดก่อน ที่จริงแอดวางเลย ไม่หลุดแค่งวดเดียวเนาะ นอกนั้นจะเข้าบนเข้าล่าง เข้าบนเข้าล่าง ก็เข้าทุกงวดนะ ผลงานก็ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เข้าบนเข้าล่าง เข้าบนเข้าล่าง นี่มีงวดนี้นะที่หลุด งวดแรกเข้าบนเข้าล่างเลย ใครเป็น FC ก็รู้เนาะ โดยมากจะเข้าตรงนะ ถ้าเข้าเลขแอดอะ มีงวดนี้แหละที่เราไม่ได้วางกลับให้ นี่77โอเคนะคะ หมดแรงไลฟ์เลย ออกแบบนี้ แต่เลขก็ยังเข้าในชุดเบิ้ลของเราเนาะที่วางให้ เพื่อนคนไหนซื้อก็ขาดทุนนิดหน่อยเนาะ แอดก็ขาดทุนนิดหน่อยเพราะแอดก็ได้เหมือนกัน ถูกค่ะแต่ขาดทุนนิดนิดหน่อยหน่อยไม่เต็มที่ ก็ยังดี ก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้แอดด้วย งวดหน้าเจอกันใหม่ค่ะ